รีวิวระบบใหม่จิตแท้แห่งเทพมาพร้อมที่ตีกระดูกใหม่วิหารลอยฟ้านะครับวิหารเทพที่เราสามารถไปตีเลือกของได้แถมยังสามารถเลือก สิ่งที่เราต้องการฟาร์ม drop ได้ด้วยมีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทางช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตัว map ตีกระดูกใหม่นะอันนี้ก็เป็นหน้าตีกระดูกในแบบที่เราเคยตีปกติเลยนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะเรามีโควต้าตีทั้งหมดวันละสามครั้งเหมือนเดิมซื้อได้ครั้งละหนึ่งร้อยก็คือที่ที่ตีกระดูกที่ใหม่ที่มันใช้ไล่กว่าเดิมนั่นแหละ เนี่ยครับเขาก็จะตีกันไว้เนี่ยมีตีกันเอาไว้ครับแต่รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะดูเดือดมากนะเพราะว่าการทำ damage ระดับแบบ god god ยังทำ damage ถึงขั้นหนึ่งหลักไม่ได้ครับน่าจะเป็น patch ใหม่มากๆจารเองคิดว่าทีมลงไปน่าจะตายเลยนะครับมันจะมีระยะเวลาการเกิดเหมือนกันกับที่เราตีกระดูกทั่วไปเลยเราสามารถกำหนดได้นะครับสมมติว่าเราอยากได้เซตไหนเนี่ยมันจะมีบอกพวกกระดูกเซตสี่กระดูกเซตสามนะครับกระดูกเซตสองกระดูกเซตหนึ่งทั้งหมดสี่เซตตอนแรกจารคิดว่าเซตใหม่เซตห้าจะมานะแต่ว่าคิดมาก็ขนลุกนะครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้วก็จะมีอันนี้ครับ จิตเทพนะครับที่จะเป็นผลพวงจากที่ตีกระดูกของที่นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวทางด้านของจิตเทพมาในเวลาหาในฟังก์ชันของตัวที่จารกล่าวกันไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเอ้ยยังไม่ได้กล่าวดินะครับเดี๋ยวเรื่องจิตเทพเป็นระบบใหม่เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังจากนี้นะครับไป อันนี้เราก็กดตีได้เลยครับไป คิดว่าน่าจะตีไม่ไหวนะครับส่วนตัวจารเองนะ เพราะว่าทีมจารมัน under มากนะครับจารไม่ได้ปั้นโครงปั้นของหรือว่าทำอะไรเลย มันจะขึ้นมาตีที่วิหารเทพด้านบนที่เราเคยมาทดสอบนะครับ ขอลองดูหน่อยว่ามันตึงไหม แต่คิดว่านะจากใจแฟกแฟกว่าน่าจะตึงนะครับ จารยังไม่ได้ปรับทีมอะไรเท่าไหร่เลยอะ มันก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นแต่แค่มันเหมือนมันตี damage เข้ายากมั้งครับ ไอ้เหี้ยเราตีปลูกกระบี่แทงดาบไป damage เจ็ดพันห้าไอ้เช่นนี่ นี่มันคือ สุดยอดแห่งความแบบ นี่เรื่องจริงเหรอ ให้ damage ละ เจ็ดพันห้า นะครับ เจ็ดพันหก โอ้โห มีหน้าล่ะแบบระดับพลังขนาดนั้นทำ damage ได้ถึงแค่ขั้นหลักอะดูดิทำไปได้แค่ สองจุดสามอะครับ ที่หนึ่งอะโอ้แต่ว่าที่หนึ่งคูณสิบหกเลยครับ โอ้ก็ให้คูณเยอะมากครับที่หนึ่งคูณสิบหกที่สองคูณสิบสี่ที่สามคูณเอ้ยที่สองคูณสิบสองที่สามคูณสิบสองครับแปดคูณแปดจนถึงอันดับหกแล้วก็อันดับเจ็ดลงมาเป็นคูณสี่ครับ โอ้ก็ให้คูณเยอะมากครับถ้ามาตีตอนไม่มีคนนี่ น่าจะดีอยู่นะครับอันนี้ อืมอันนี้น่าจะดีอยู่มากๆเลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่หาทางด้านของ จิตแห่งทวยเทพนะครับ ขั้นสูงเลยอันเนี้ยเป็นจิตทวยเทพขั้นสูงที่เราสามารถเอาไปประดับได้น่าจะเป็นค่าเซตใหม่หรือว่าคล้ายๆทำกระดูกเซตตอน เราทำกระดูกเทพในอ่าป่ามีอะไรนะมีป่าหิมะแล้วก็มีที่เป็นเอ่อ เกาะเทพสมุทรอะที่เราไปทำกันนะครับ เชื่อมันมันแข็งแบบแข็งจริงแข็งจังแข็งกระมังเหลือเกิน เบ็ดเสร็จทำ damage ไปได้ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับโอ้โหแม่เจ้าที่หนึ่งได้ สามจุดหก แรงกว่าจานประมาณสามเท่าแต่อื่นๆใดๆคือ ที่เราตีกันได้แค่เนี้ย เราตีกันได้แค่นี้เองครับอ่าแล้วมันก็ drop ของมามาดูกันหน่อยของมีอะไรบ้างครับ อ๋อนี่ drop อันนี้มาด้วยครับนี่มันจะมีสีครับสีรุ้งก็จะได้ตัวจิตที่มันระดับสูงสีทองจำว่าน่าจะกลางๆสีแดงน่าจะ drop ยากแต่สีรุ้งนี่น่าจะยากที่สุด คือแบบนี้มันจะมีให้ drop ที่อ่ามีหลายแบบมันเป็นตัวจิต ที่เป็นจิตเทพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพามาดูระบบนะครับอันนี้ระบบจิตเทพนะเราสามารถทำ quest เพื่อรับได้ในช่วงต้นนะครับ นี่แล้วเราก็เข้ามาในนี้เราสามารถทำการอ่า craft ได้ตอนที่เรามีเอ่อจิตเทพอยู่นะครับ อ่ะคุยกับคนนี้เราได้รับมาเพิ่มนะครับ เอ่อหน้า craft ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงหน้า craft ครับเราสามารถเอาสองอันมา craft กันได้นะครับอันนี้เราได้สีทองมานะ อันนี้นะครับ อ๋อมันต้องได้ระดับสีเดียวกันนะครับ อันนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ ส่งไปเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นการขายมั้ง หาในตลาดอะไรเงี้ย มันจริงๆมันมี quest สอนในตอนแรกนะครับที่เราสามารถ ผสมผสานได้ เนี่ยเราสามารถมาเลือกได้ครับคล้ายๆเลือก op อะ เนี่ยเลือก op นู่น op นี่ อาจารย์จำภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้แต่ละอันมันต่างกันมากถ้าทำสารานุกรมก็คงยาก นี่ครับก็ได้มานะครับ นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วที่เรา ทำเอาไว้เมื่อตะกี้นี้ แต่อันนี้จะเอาออกมาไม่ได้อาจารย์น่าจะกดผิดไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะ กูกดผิดไปแน่เลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ พอเรามันก็ต้องเรียนรู้นะครับในที่เราฟาร์มมาได้ก็จะมาฟาร์มไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีต้องใช้ตัวนี่นะครับ ตัวได้ quest มา หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีหน้าให้ใส่ครับนี่เรามีเป็นของตัว อันนี้ด้วยนะเป็นเป็นรูปเลยครับเห็นไหม อันนี้น่าจะบวกเยอะอยู่นะครับเป็นเทพไส้กรอกนะครับ นี่คือจิตแก่นแท้แห่งเทพนะเราสามารถใส่แต่ละอันเนี่ยเป็นสล็อตได้นะครับ อ่าสามารถแทนแทนอ่า แซนแซนอะไรอะใส่แทนที่ได้ตลอดนะครับมันก็จะเป็น buff ของเราเนี่ยวิธีการหาก็มาจากป่าที่จะเราพาไปตีนั่นแหละ มันก็จะมีโอกาส ที่จะ drop พวกนี้อยู่แต่ละตัวเราต้องมาใส่เองเหรอว่าเราจะเอาอะไรอ๋อต้องใส่แต่ละตัวแต่ละสีด้วยนะครับ เอาเซตล่าสุดนี่แหละอืม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อฉายานะครับ เนี่ยแล้วเราก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ก็เป็นระบบใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วแต่ละอันอย่างที่บอกมันมีค่า status เป็นค่าให้กับเรานะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันว่าพื้นฐานที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะมีค่า status อะไรบ้างมันจะขึ้นแค่ของที่เราได้ใส่มันเข้าไปนะครับ โอ้ระบบใหม่ที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่ดูน่าสนใจนะสำหรับจารนะครับ บนซ้ายสุดคือเพิ่มความเสียหายแดนเทพการต่อสู้นะครับอันสองเพิ่มพลังควบคุมสัตว์วิญญาณต้านทานสัตว์วิญญาณมีต้านทานเกราะด้วยต้านทานกายแท้ คิดว่าน่าจะเป็นคุณสมบัติพิเศษในการเอาไปเล่นต่อสู้กับสัตว์วิญญาณในในอ่าในส่วนหนึ่งในการเล่นเวลาพวกเสกสัตว์วิญญาณออกมาแล้วก็น่าจะเอาไว้ตีใน พี วี อี ได้ด้วยได้ดีนะครับ แต่ละช่องเนี่ย ต้องรอเปิดอันนี้เราทำ quest เราก็ได้มาครับ เดี๋ยวมันจะมี quest ยันได้สีทองครับ อ๋อต้องไปเล่นก่อนโอเค แล้วก็ อย่าง <coughs> ที่เห็นว่ามันจะมี quest ช่วงต้นนะครับเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี phase ให้เราทำอันนี้น่าจะใกล้ๆหมดไปละ พวก phase ของฟรีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็ น่าสนใจนะอาจารย์ว่าน่าสนใจดีนะครับ เอ่อ ไม่มีเลยเหรอกล่องหมดเหรอ max up อะไรดีอะ อันนี้สวยอยู่ ใช้ไส้กรอกกับอันนี้ได้อันนี้มาด้วยนะครับ ได้หลายส่วนแหละ ต้องพยายามหา match up ที่คนเอามาลงกันนะครับ เราจะได้ match up อันนั้นไปด้วยนะครับถ้าดูลักษณะแล้วมันมีรูปเพื่อนขึ้นน่ะเนี่ย อาจารย์คิดว่าเขากับเขากับเราน่าจะเอาของมา match กันนะครับ น่าจะใช้ได้ทั้งเขาและเราคิดว่านะครับ ก็ถือว่าดูน่าสนใจเป็นหนึ่งฝั่งที่ถ้า match รวมกันได้เนี่ย ในแต่ละอันมันก็จะมีอันที่ดูแบบ match match กันมาเพราะว่าบางคนก็หยิบวางเอาเอาทองของตัวเองวางแล้วใครจะหยิบไปผสมเพื่อให้ได้ orb ที่ต้องการแต่คิดว่าเป็นแบบนั้นเลยนะครับเนี่ยเราก็จะได้ orb ที่ต้องการมา อันนี้เราถึงระดับสี สีแดงเลยเหรอเนี่ยโหเขาเอาของอะไรมามา match เราวะเนี่ยเขาเอาสีแดงบวกร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเอ็ดมา match กับเราครับ อืมก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่ต้องมีคนเล่นแบบในโซนเยอะๆนี่ได้น่าจะได้ match กันสนุกอยู่นะกับระบบใหม่ทางหน้าของตัว จิตแก่นแท้แห่งเทพนะครับจิตเทพแท้นะก็ประมาณนี้แล้วกันกับแบบระบบใหม่ที่เข้ามาพร้อมที่ตีกระดูกใหม่ก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ที่คือที่ตีกระดูกเนี้ยจันว่าถูกใจบางคนเพราะว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากได้กระดูกเซตไหนบางคนทำเซตเซตเนี่ยอันเนี้ยยังไม่หมดอ่ะคิดดูดิว่าต้องไปตีแค่ด่านเจหลิงอ่ะทันที่คุณจะตีด่านใหม่ๆได้แล้วคุณ drop กระดูกที่คุณต้องการในเซตที่คุณต้องการได้เพราะบางคนทำเซตสองเซตสามตันหมดแล้วแต่ว่าบางคนลืมทำเซตหนึ่งที่เป็นบางชิ้นที่เก็บไม่ครบอันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะครับ อาจารย์สังเกตได้นะครับเราจะมีสองอย่างก็คือสมมุติว่าเราหาไม่ได้อะเรากดอันเนี้ยล่างไปเพื่อ random กด random เพื่อหาใครวางไว้ได้หรือกดด้านล่างเพื่อปล่อยขึ้นตลาดไปครับเนี่ยใครอยากจะมาบวกของเราเขาเอามาบวกได้ เออประมาณนี้นะครับหรือว่าชวนคนอื่นก็ได้นะที่คิดว่าเขาจะมีตราเนี้ยมา match กันได้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันดูน่าวีว้าวดีกว่าไอสัตว์วิญญาณนี่อีก สัตว์วิญญาณแม่งแย่งเธอเล่นถ้ามันเป็น buff เฉยๆที่แบบเท่ๆแบบนี้จังก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ช่วงเวลาที่กิจกรรมเริ่มมาหรือว่าตัว ฟังก์ชันใหม่มานะครับก็จะมี login เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะ login ทั้งหมดเจ็ดวันแน่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีอีกเจ็ดวันด้วยปกติชอบเป็นนะครับ อาจารย์อยากรู้ว่าเขาใช้ชื่อเรียกว่าอะไรอาจารย์เรียกจิตเทพแห่งแท้ไปที่เรียกไปใช่ไหม เขาเรียกชื่อนี้ว่าอะไรอ่ะ พระราชโองการอันศักดิ์สิทธิ์เหรอประกาศสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเหรออือก็จะมีเป็นยันสีแดงสีลุ้งเลยครับ เอออยู่ในงบด้านบนได้สูงสุดสีแดงเจ็ดอันถ้าด้านล่างจะได้ลุ้งมาด้วยหนึ่งเม็ดนะครับ ไม่ใช่ดิได้สองเม็ดเลยหนึ่ง สอง สองเม็ด สองสามเม็ดนะครับแต่ได้เพชรไม่เยอะนะ อืมแต่ได้เป็นสีลุ้งอันสีลุ้งเนี่ยโอ้โห status ที่บวกขึ้นมานี่ เหนาะเนาะมากๆเลยนะเนี่ยที่เขาบวกให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะดูให้ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเพราะว่ามันจะพ่วงถึงกระดูกทุกชิ้นไม่ใช่กระดูกดิ ตัวตราทุกอันจิตวิญญาณที่เราจะได้มานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ความต้านทานกายแท้นะครับเพิ่มความเสียหายระดับประลองความเสียหายการโจมตีนอก turn นะครับการควบคุมสัตว์วิญญาณเพิ่มความเสียหาย ใน turn นะครับต้านทานสัตว์วิญญาณเพิ่มความเสียหายศักดิ์สิทธิ์อ๋อมีความเสียหายจากเสาศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่เราตีพวก วิญญาณเทพอะที่เราไปตีเพื่อติดสามสองแล้วไปตีตัว บอสไซซีอะ เสาศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะมีเคาน์เตอร์โล่นะครับค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นป้องกันเคาน์เตอร์เกาะเพิ่มความเสียหายในแดนการต่อสู้นะครับ หลากหลายเหลือเกิน ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของตัวกิจกรรมตัวฟังก์ชันใหม่แล้วก็เป็นที่ตีกระดูกใหม่ที่เราน่าจะต้องได้ตีกันแบบเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เพิ่มร้อย up ในการ drop ในช่วงแรกด้วยนะครับรวมถึงตัวจิตแท้แห่งเทพนะครับจำว่ามันก็เป็นสนใจที่ฟังก์ชันดูดีอ่ะ อืมเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เพิ่มค่าพลังเพิ่มค่า status นะส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะ เรียกว่าค่อยๆดันค่าพลังนู่นนี่นั่นเราไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ของมาเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแฮฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง จำช่อง WineNight Gamer ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ